พอโดใหญ่โดนทางพุ้นจีบอะ โคตรเตะเดือดเลยอะ เดือดดาลเลยอะ
เนี่ย
โค้ชอูกาเต้ เฮ้ย มันเปลี่ยนจากแค่นั้นเป็นเรือ โค้ชอูกาเต้เดือดดาลเลยอะ
โดนี่บาดแผลนักรบอะ
อันนี้นี่เลือนลางแล้วนะ
โอ้ย เรื่องตีมวยมาพี่
วันนี้เลยนะ
ก็คือ
อันนี้เบาลงแล้วนะ
ฉีดสเปรย์ทุกๆ 5 นาทีอะ
ฟิลงูสวัสด์อะ
ถามพี่เต้เลย คือแบบทุกคนเนี่ยแบบต้องเอาโดไปช่วยแล้ว ต้องไปช่วยแล้ว เฮ้ย อันนี้ฮับปากกันแล้ว
ฮับปากกันแล้ว
อันนี้ดีลกันแล้ว
อี้ไอ้ตุ้มกันเลยจะได้บอลเนี่ย ไอ้ฮั่นมาไอ้ตุ้มปิ้นอีกแล้ว
เล่นเตะเล่นว่า
ยังไม่ทันได้เงยเลย
เออ เอาโดไปช่วยซัพพอร์ตหน่อย
ปิ้นแบบบอกท่าไหนวะ
ไม่ได้ตั้งท่าลงด้วย
ตั้งตัวละ
ไอ้เมย์โดนเตะ โดนด่า
โดนเตะ โดนด่าครับ เตะแล้วก็โดนด่าครับ มันเตะเฮา มันมาด่าครับ เมื่อกี้ทีมไม่ปาเกือบ
แต่ละบ้านฟาร์ม
คน
เนี่ยบอลทนาย
เหลือบอลเดินสายอะ
เบาๆ ชิวๆ ไปใช่
เออ เหลือบอลเดินสายอะ โคตรตึงอะ
จะไปเอาแฮงชิวๆ นี่มันได้แล้วเหรอพี่
ได้ ได้ ไอ้ผ่านความฟิตนาทีสุดท้ายอะ ไอ้ไปอะ
ผ่านความฟิต เพราะว่าพักนะ
เออ พักของฟิต
พักเพื่อให้หายเจ็บ เช็คฟิต แต่ว่าไม่ใช่แบบมีแมตช์ฟิตนะ ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแมตช์ฟิต
ไปเลย แมตช์แรกจะเต็มเกมเลย แมตช์แรก
90 เก่าแล้ว ผมจะไหวกันแล้วพี่
ไอ้โดนมันแนะนำไอ้ซ่อมสตาร์ทที่อะ มันเอาไป
มันส่งไปส่งมา ผมเอาด้วยมันเนาะ
เนี่ย
ผมถามมันอยู่
เออ ไปเจอมันตัวอะ
เออ
เจอที่ไหน เตะบอลวันจันทร์
เตะบอลแม่น แต่นั่นเลย ส่งไป โห ส่งไป ส่งมา ส่งไป โอ้โห ตายครับ
พอโดใหญ่โดนทางพุ้นจีบอะ โคตรเตะเดือดเลยอะ เดือดดาลเลยอะ
เนี่ย
โค้ชอูกาเต้ เฮ้ย มันเปลี่ยนจากแค่นั้นเป็นเรือ โค้ชอูกาเต้เดือดดาลเลยอะ
ไม่ได้ตั้งท่าลงด้วย
ตั้งตัวละ
ไอ้เมย์โดนเตะ โดนด่า
โดนเตะ โดนด่าครับ เตะแล้วก็โดนด่าครับ มันเตะเฮา มันมาด่าครับ เมื่อกี้ทีมไม่ปาเกือบ
แต่ละบ้านฟาร์ม
คน
เนี่ยบอลทนาย
เหลือบอลเดินสายอะ
เบาๆ ชิวๆ ไปใช่
เออ เหลือบอล
ผ่านความฟิต เพราะว่าพักนะ
เออ พักของฟิต
พักเพื่อให้หายเจ็บ เช็คฟิต แต่ว่าไม่ใช่แบบมีแมตช์ฟิตนะ ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแมตช์ฟิต
ไปเลย แมตช์แรกจะเต็มเกมเลย
เออ เออ ไอจีของมือไหม เท่อยู่แล้ว แต่ความจริงผมชอบไอ้ GX